จิตคนเราก็เหมือนน้ำขุ่นกับน้ำใสที่เทปนรวมกัน แล้วมันตกตะกอนลงไป พอนานวันเข้าเป็นยังไงฮะ เราก็ลืมความเจ็บปวดเหล่านั้น ความเจ็บปวดเหล่านั้นก็ตกตะกอนอยู่ข้างล่าง โดยที่ว่าเราเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่า เวลาเรามีเรื่องที่รุนแรงมากระทบกระทั่งในจิตใจของเราอะ ไอ้ตะกอนเหล่านั้นนะมันจะพุ่งขึ้นมาทันที เหมือนจิตใจของคนเราอะพอนิ่งเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลบความเจ็บปวดเหล่านั้นไว้ บางทีเนี่ยมีคนมาพูดใส่เรา เราแสร้งเป็นคนดี เก็บความเจ็บปวดเหล่านั้นไว้ ดีนะ รู้สึกดีนะ รู้สึกดีนะ แต่ไม่เคยรู้สึกถึงจิตใจจริง ๆ ว่าเฝ้ามองความเจ็บปวดเหล่านั้นอ่ะ ให้มันหายไปยังไงโดยที่ไม่โกรธ แล้วเราจะทำยังไง เรามัวแต่ไปปิดไปดันว่าเราไม่โกรธนะ แต่เราไม่เคยมองความรู้สึกเหล่านั้นอ่ะ ได้จริง ๆ เลยสักที ยิ่งคุยมัน มันก็ยิ่งเจ็บปวด ยิ่งปิดมัน มันก็ยิ่งกักเก็บ ยิ่งเติม ยิ่งเติม น้ำขุ่นเหล่านั้นให้มันสะสมขึ้นเรื่อยๆ แล้วน้ำใสก็เริ่มขุ่นขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราจะทำยังไง เพื่อที่จะเปิดก๊อกน้ำขุ่นนี้ออกไปเลย มีอยู่วิธีหนึ่งจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกจิตใจดีขึ้น คือการรับรู้แต่ให้อภัยในอดีต ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไม่ว่าคุณจะกลัวเรื่องอะไร ไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดเรื่องอะไร ไม่ว่าคุณจะแค้นใครเรื่องอะไร แค่คุณนั่งสมาธิเจริญสติกำหนดลมหายใจเข้าช้าๆ ออกช้าๆ และรับรู้เรื่องราวเหล่านั้นที่เจ็บปวดว่ามันไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้ว มีคนมาพูดติดฉินนินทาไม่เก็บมาเครียดแค้น แต่แค่ ปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นผ่านไปอย่างปกติ และวางจิตนิ่ง คุณจะไม่มีทางที่จะรับเรื่องเหล่านั้นมาไว้ในใจให้มันขุ่นมัวเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ข้างต้นว่า คนเราชอบเอาน้ำโคลนเนี่ยมาเทใส่ในภาชนะ เปรียบเสมือนภาชนะนะฮะในใจเราก็เหมือนภาชนะ ยิ่งเก็บความเครียดแค้นเหล่านั้นไว้ มันก็ยิ่งเติบโตขึ้น แต่ถ้าเรารับรู้เรื่องเหล่านั้น แต่เราไม่รับเรื่องเหล่านั้นเข้ามาในใจเรา เราไม่เติมสิ่งขุ่นมัวเข้ามาในใจเรา ไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเครียดความแค้น เราก็จะสามารถปล่อยน้ำเก่าที่ตกค้างและเติมน้ำใสเข้าไปใหม่ในภาชนะของเราก็คือ จิตที่มันใสมากขึ้นและมีความสุขมากขึ้น คนเราเลือกที่จะมีความสุขได้ เลือกที่จะมีความทุกข์ได้ แต่เป็นร้อยล้านคนก็ไม่มีใครที่จะเลือกที่จะมีความทุกข์ ความทุกข์เหมือนอะไรฮะ เหมือนมันบาดลึกเข้าไปในจิตใจเราใช่ป่ะครับ และคืออะไรฮะ เราไม่ยอมปล่อยความแค้นนั้นออกไป เรามัวแต่สะกิด เราไม่เคยดึงออก แต่ถ้าเราดึงออกหรือเราปล่อยน้ำแล้วก็เติมน้ำใสเข้าไป แค่นั้นความโกรธความคิดแค้น อิจฉาริษยา มันจะหายไปอย่างปาฏิหาริย์แค่นั่งเจริญสติ นั่งจับลมหายใจเข้า ออก รับรู้แค่ลมหายใจ แค่นี้ก็เหมือนการเติมน้ำใส่เข้าไปในจิตใจของเรา คุณจะไม่มีทางเอาเรื่องเหล่านั้นมาเก็บมาคิดว่าทำไมเขาพูดกับเราแบบนี้ ทำไมต้องทำกับเราแบบนี้ คุณจะรับรู้เสร็จปุ๊บ คุณจะเข้มแข็ง ใจคุณจะเข้มแข็ง คุณจะไม่คิดอะไรทั้งนั้น คำพูดก็เป็นแค่คำพูด มันไม่สามารถทำร้ายใครได้ มันทำร้ายได้จริงๆครับ ถ้าคุณจะเอามันมาทำร้ายหัวใจของคุณ มันก็ทำร้ายได้ มันอยู่ที่คุณ ว่าคุณจะเลือกให้มันมาทำร้าย หรือว่ารับรู้และวางเฉย แค่นั้นคุณก็มีความสุข ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับคำพูดที่มันเลวร้ายเหล่านั้น หรือว่าความเจ็บปวดเหล่านั้น ความเจ็บปวดที่มันผ่านมาก็คืออดีต สอนให้เราเจ็บและจำและยืนได้อย่างมีสติ และเลือกที่จะมีความสุขกับปัจจุบันเสมอ ขอบคุณสำหรับพื้นที่นะฮะ ขอให้มีความสุขกับทุกๆวัน เพราะว่าคุณสามารถเลือกที่จะมีความสุข และมีความทุกข์ได้ จงเลือกใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ ขอบคุณครับ